กราบสวัสดีครับกับพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะครับ พี่วันนี้ก็มีพระให้พี่ๆเลือกหาเลือกชมหลายองค์เลยนะครับ พี่นี่ ฝาก อี พี ที่ยี่สิบหกด้วยนะครับพี่นี่ ฝากช่องนะครับพี่กับช่องทีเด็ดพระบ้านๆพระเหมานะครับ พี่สนใจติดต่อนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า หก สอง สาม สอง แปด สี่ เจ็ด นะครับ ทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ฟรีนะฟรีทั่วไทยฟรีทุกองค์นะครับ หรือว่าท่านพี่ๆจะ add ไอ ดี ไลน์มาก็ได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า หก สอง สาม สอง แปด สี่ เจ็ด นะครับพี่ นี่ครับวันนี้ก็มีพระให้พี่ๆเลือกหาเลือกชมแบบหลายองค์จุใจแน่นอนครับพี่นี่ นี่ครับองค์แรกแล้วครับพี่ นี่ครับเป็น เหรียญพุทธซ้อนนะครับนี่หลวงหลวงพ่อแดงมั้งครับพี่นี่เหรียญพุทธซ้อนหลวงพ่อแดงกับหลวงพ่อเจริญนะครับพี่โอ้โหเก่าเก็บ นี่ครับดูเนื้อหามังสา สวยเก่ายันเยินนูนเส้นครบนะครับพี่นี่ นี่ครับหรือว่าท่านพี่ๆท่านใดอยากได้รูปเพิ่มเติมก็ add ไอ ดี ไลน์มาทางเราได้หรือว่าโทรมาทางเราสายด่วนสายตรงทางเราได้นะพี่นี่ สวยสวยจัดสวยจัดๆเลยพี่เนี่ยคมชัดลึกนะพี่เนี่ยนี่ครับเส้นเส้นแบบโอ้โห สวยจริงๆนี่ครับดูยันข้างหลังครับพี่เนี่ย นี่เก่าๆเก็บเก็บเนื้อหามังสาแบบคมชัดเจนนะครับพี่เนี่ย ดูครับเนี่ยโอ้โหเก่าสวยจัดเก่าๆจากหิ้งแบบเลี่ยมกรอบมาแบบเก่าๆอย่างนี้เลยพี่เนี่ยนี่ครับ เนี่ยองค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆที่แปดร้อยบาทแล้วกันพี่ นี่ครับองค์ถัดไปครับพี่ นี่ดูกรอบโอ้โหกรอบแบบ แจ๋วจัดเลยครับพี่นี่อันนี้เป็นหลวงพ่อคูณนะครับพี่นี่ เหรียญพ่อคูณนี่ดูครับตอกคงตอกโค้ดแบบโอ้โห นี่ครับเป็นรุ่นสร้างบารมีปีสองห้าหนึ่งเก้านะพี่นี่นี่ครับวัดบ้านไร่นะครับพี่ด่านขุนทดนครราชสีมาครับนี่เหรียญหลวงพ่อคูณนะพี่ นี่ครับ เก่าๆเก็บเก็บไปพี่นี่โอ้โห <coughs> ฝากกดติดตามช่องทีเด็ดพระบ้านๆพระเหมานะครับพี่นี่เป็น อี พี นี้เป็น อี พี ที่ยี่สิบหกแล้วพี่เช้าๆอย่างนี้ก็โอ้โหติดขัดหน่อยครับพี่ต้องขออภัยพี่ๆนะครับโอ้โหบางทีก็ ตะลงตะเลด อยู่ในคอเต็มนะพี่ต้องขออภัยพี่ๆด้วยครับพี่เนี่ยโอ้โหสวยจัดแล้วครับองค์นี้หลวงพ่อคูณนะครับ นี่ครับดูด้านหลังครับนี่ <coughs> ยันเยินโอ้โหแน่นตึกนะครับนี่รุ่นสร้างบารมีปีสองห้าหนึ่งเก้านะพี่นี่นครราชสีมาด่านขุนทดนะพี่นี่วัดบ้านไร่นะครับพี่นี่ หรือว่าท่านพี่ๆท่านใดอยากได้รูปเพิ่มเติมก็ add ไอ ดี ไลน์มาทางเราได้แล้วหรือว่าโทรมาทางเราสายด่วนสายตรง ได้นะครับพี่นี่ฝากกดติดตามช่องทีเด็ดพระบ้านๆนะครับพี่องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆที่แปดร้อยบาทแล้วกันพี่องค์ถัดไปนะพี่นี่เลยครับ นี่เป็นเหรียญอะไรพุทธเขาเรียกว่าพุทธซ้อนนะครับพี่นี่เหรียญพุทธซ้อนหลวงปู่ทวดนะครับพี่นี่หลวงปู่ทวดกับหลวงพ่อทิมนะครับนี่โอ้โหสวยจัดเลยองค์นี้ <coughs> นี่ครับหรือว่าท่านพี่ๆท่านใดอยากได้รูปเพิ่มเติมองค์ไหนก็ add ไอ ดี ไลน์มาทางเราได้นะครับหรือว่าโทรมาทางเราสายด่วนสายตรงนะพี่เนี่ยโอ้โหเก่าเก็บเนื้อหาคมชัดนะครับตาลงตาลึกนะโอ้โหนี่ เนี่ยเส้นแบบเส้นสวยๆนี่ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะพี่นี่ เก่าเก็บนี่ครับนี่เป็นไงสวยๆแบบนี้ครับพี่ นี่ นี่ด้านหลังนะครับพี่นี่ นี่ครับด้านหลังเขาเรียกว่าอะไรเจดีหรืออะไรก็ ถ้าพูดผมพูดผิดประการใดก็ขออภัยพี่ๆด้วยครับพี่นี่สวยๆนี่มีช้าง เรือช้างช้างคู่อ่ะพี่นี่เก่าเก็บเนื้อหามังสาแบบคมชัดนะพี่นี่ดูดิ เก่าๆเก็บเก็บเส้นแบบโอ้โหนี่ครับสวยๆแบบนี้พี่ นี่ครับนี่เป็น เหรียญพุทธซ้อนหลวงปู่ทวดกับหลวงปู่ทิมนะครับนี่องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆที่แปดร้อยบาทแล้วกันพี่นี่องค์ถัดไปเลยพี่ นี่เลยครับนี่โอ้โหสวยจัดเสือนี่ อันนี้เป็น หลวงพ่อเปิ่นนะครับ นี่ เรียกว่านั่งและนั่งเสือพี่ใช่ปะนี่เขาเรียกว่าหลวงพ่อเปิ่นนั่งเสือนะวัดบางพระนะครับ นี่ครับวัดบางพระ นี่สวยจัดโอ้โหต่อโค้งต่อโค้ดแจ๋ว นี่ครับดูครับสวยๆคมๆแบบนี้พี่เนี่ย ดูดิ หลวงพ่อเปิ่นนะครับนั่งเสือนะดู มีตกต่อโค้งต่อโค้ดสวยงามนะพี่นี่ นี่หรือว่าท่านพี่ๆท่านใดอยากได้รูปเพิ่มเติมองค์ไหนก็ add ไอ ดี ไลน์มาทางเราได้แล้วหรือว่าโทรมาทางเราสายด่วนสายตรงทางเราได้นะพี่นี่ นี่ครับด้านหลังครับพี่นี่เป็นไง เส้นโยนเส้นยันนูนคมชัดเจนเก่าๆเลยด้วย ดูเก่าๆครับพี่นี่เก่าจากหิ้งเดี๋ยวดูคราบเคลือบแบบเก่าๆครับพี่นี่โหสวยจัด นี่ครับวัดบางพระนะครับ นครปฐมปะครับพี่เนี่ยโหสวยจัด นี่ครับ องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆที่ เจ็ดร้อยบาทแล้วกันแบ่งกันไปพี่เอา นี่องค์ถัดไป เป็นซุ้มกอพี่เอา นี่เป็นซุ้มกออันนี้เป็นลายกระหนกนะพี่โอ้โหเนื้อแตกอันนี้ องค์นี้เนื้อแตกแบบสวยๆพี่เก่าๆแบบ ดูเลยเลี่ยมกงเลี่ยมกรอบมาแบบกัน กันน้ำไม่ต้องกลัว พระเสียนะครับพี่นี่โหสวยจัดองค์นี้ นี่ดูลายกระหนกเลยลายกระหนกแบบสวยๆคมๆชัดๆอย่างเงี้ยพี่นี่ เนื้อแห้งๆผิวแห้งๆแบบนี้พี่นี่ <coughs> มวลสารดีจัดองค์นี้พี่ นี่ครับซุ้มกอลายกระหนกนะครับนี่ซุ้มกอลายกระหนกอันนี้พิมพ์ใหญ่ป่ะพี่นี่ลายกระหนกสวยจัดเลย <coughs> หรือว่าผมพูดผิดประการใดองค์ไหนไปไปก็ขออภัยพี่ๆด้วยครับพี่โอ้โหเนื้อแห้งๆสวยๆเก่าๆดูได้รอยงงรอยงาแตกๆแบบสวยๆแบบนี้พี่นี่โอ้โหองค์นี้นี่ครับ องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆที่ หกร้อยบาทแล้วกันพี่เอาแบ่งกันไปพี่เนี่ยองค์ถัดไปเลยพี่ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะครับพี่นี่ใช่ปะนี่ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะครับพี่นี่โอ้โห ลาบพูนเลยเนี่ย ทวีปะครับพี่นี่เดี๋ยวผมพูดผิดประการใดก็ขออภัยพี่ๆนะครับพี่นี่ครับโอ้โหสวยหลวงพ่อคง วัดบางกระพร้อมนะครับพี่เนี่ย สวยจัดองค์นี้ปีอะไรเนี่ยปีสองสี่แปดสี่ครับนี่ครับสวยขึ้นสวยจัดดูเลย ดูหน้าตาแบบคมชัดนะพี่นี่ตาลงตาลึกสวยนะครับนี่หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะพี่นี่ นี่ครับ เจ็ดเจ็ดปีนะครับพี่นี่โอ้โหสองเลย สองสี่แปดสี่นะพี่โอ้โหคมชัดนี่ ให้ดูยันด้านหลังดิ โอ้โหดูเก่าๆเก็บเก็บอย่างนี้เลยพี่นี่ ดูเก่าๆเก็บเก็บคมๆแล้วพี่นี่ นี่ครับแบบส่องแบบชัดๆช้าๆพี่หรือว่าถ้าท่านพี่ๆท่านใดอยากได้รูปเพิ่มเติมก็ add ไอ ดี ไลน์มาทางเราได้นะครับหรือว่าโทรมาทางเราสายด่วนสายตรงนะพี่นี่นี่ครับองค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆที่เจ็ดร้อยบาทแล้วกันพี่นี่ครับองค์ถัดไปแล้วพี่ อันนี้เป็นหลวงอะไรเหรียญหลวงพ่อไปปะครับพี่นี่นี่เหรียญหลวงพ่อไปนี่โหสวยสวยจัดทันทีระลึกสองสี่ ในสองสี่เจ็ดและเจ็ดแปดปะครับพี่ สวยจัดคมคมกิบอันเนี้ย นี่ครับคมทะลุเพดานพี่นี่โอ้โหนี่ดู เก่าเก่าเก็บเก็บเนื้อหามังสาเป็นไงสวยเก่าเก่าแน่นอนครับพี่นี่ หลวงพ่อไปโหเลย รอยหงรอยห่วงแบบข้างๆด้านข้างนะสวย นี่ครับข้างหลังเป็นที่ระลึกนะพี่นี่เป็นที่ระลึกปีสองสี่ สองสี่เจ็ดแปดป่ะครับพี่นี่หรือผมพูดผิดประการใดก็ขออภัยพี่ๆเลยครับพี่นี่ สวยเก่าเก็บนะครับนี่ หลวงพ่อไปองค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆที่เจ็ดร้อยบาทแล้วกันพี่นี่ครับ <coughs> องค์ถัดไปพี่ อันนี้เป็น หลวงพ่อคล้ายนะครับวัดส่วนขันมาครับพี่นี่รุ่นหนึ่งอันนี้โอ้โหสวยนี่ดูยันนี่แบบยันแบบ เก่าๆเก็บเก็บแบบสวยคมลึกชัดเจนนะพี่นี่ นี่ดูโหส่องไปครับนี่ครับส่องปุ๊บโดนปั๊บเลยพี่นี่ สวยจริงๆพี่เนี่ยโหคมตาคมๆแบบโอ้โหชอบจัดเลยพี่องค์นี้ หลวงพ่อคล้ายนะพี่วัดส่วนขันนะครับรุ่นหนึ่งนะพี่นี่ดูเป็นไง ดูยันข้างหลังเป็นไงเนี่ยพี่โอ้โหนูนเก่าเก็บ ดูดิคาบกงคาบพงคาบพิงนะพี่นี่ นี่ครับคาบคาบพิงหิ้งยังอยู่เลยพี่เนี่ยคาบพิงยังติดอยู่เลยพี่นี่ หลวงพ่อคล้ายนะพี่รุ่นหนึ่งในรุ่นหนึ่ง องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆที่เจ็ดร้อยบาทแล้วกันพี่เอาแบ่งกันไปครับนี่องค์ถัดไปเป็น อันนี้หลวงพ่อแดงมั้งครับพี่นี่หลวงพ่อแดงนี่สวยจัด ปีอะไรปีสองสองห้าสาม สามเจ็ดป่ะครับพี่หรือว่าผมพูดผิดประการใดก็ขออภัยพี่ๆด้วยนะครับพี่นี่ หลวงพ่อแดงนะครับอันนี้พิมพ์คุกเข่านะพี่โอ้โหสวยจัดวัดเขาบันไดอิฐ นี่โอ้โหสวยจัดเลยเนี่ยองค์นี้ดำเมี่ยมเลยพี่นี่ นี่เป็นไงดำเมี่ยมเลยครับพี่นี่ นี่ครับอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเนื้ออะไรนะ เนื้อทองแดงลงดำนะพี่เนี่ยโอ้โหสวย นี่หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะพี่รุ่นพิมพ์คุกเข่านะพี่โอ้โหสวยจัดเลยครับนี่ดูยันข้างหลังดิ โอ้โหเส้นคมนูนนี่ชัดเจนครับพี่นี่ดู ชัดเจนนี่ชัดจัดๆเลยครับพี่นี่ นี่ครับ นี่องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆที่หกร้อยบาทแล้วกันพี่ องค์ถัดไปแล้วพี่นี่ เป็นหลวงพ่อปานนะครับ อันนี้หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่หางสามเส้นหรือว่า ขี่ไก่ว่าผมว่าต้องขออภัยพี่ๆนะครับหรือผมพูดผิดประการใดก็ขออภัยพี่ๆนะครับนี่ นี่สวยๆแบบนี้พี่นี่หลวงพ่อปานเลี่ยมกงเลี่ยมกรอบมังทองทองแบบ อือหือแบบทองอลามเลยพี่เนี่ยโอ้โหดูทรงรอยเส้นข้างหลังเนี่ยทองอลามเลย นี่ครับหลวงพ่อปานนะพิมพ์ ขี้ไก่นะครับนี่โอ้โหสวยจัดในองค์นี้สวยจริงๆครับพี่ ส่องเป็นโดนครับในส่องเป็นติดตานะพี่เนี่ยโอ้โหสวย ไม่มีอะไรสวยก็องค์นี้แล้วพี่นี่ สวยจัดดูรอยเส้นข้างหลังเนี่ย นี่โอ้โหเก่าๆเก็บเก็บดูดิมวลสารแบบดี มวลสารดีมีรอย เขาเรียกว่ารอยโค้งรอยขีดแบบโอ้โหสวยๆแล้วพี่นี่ หรือว่าท่านพี่ๆท่านใดอยากได้รูปเพิ่มเติมก็ add ไอ ดี ไลน์มาทางเราได้นะหรือว่าโทรมาทางเราสายด่วนสายตรงนะครับพี่นี่ กับช่องทีเด็ดพระบ้านๆพระเหมานะครับพี่นี่ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งเผื่อมีการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับพี่องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆที่เจ็ดร้อยบาทแล้วกันพี่ <coughs> นี่ครับองค์ถัดไปแล้วพี่นี่ อันนี้เป็นอะไร เป็นซุ้มกอ อันนี้เป็นซุ้มกอลายกระหนกป่ะพี่อันนี้เป็น พิมพ์อะไรพิมพ์กลางป่ะพี่หรือผมพูดผิดประการใดก็ขออภัยพี่ๆด้วยนะครับ นี่ครับ ซุ้มกอพิมพ์กลางนะพี่ สวยนี่ลายกระหนก เก่าเก็บเนื้อหามังสาแบบคมชัดแน่นอนครับพี่นี่ ดูมวลสารในรอยทรงรอยเส้นรอยแตกแบบโบราณโบราณเก่าๆแบบ ทะลุจอขึ้นมาเลยเนี่ยพี่ดูทะลุกล้องเลยตรงนี้ เลี่ยมกงเลี่ยมกรอบมาแบบเก่าๆแบบสวยๆแบบนี้เลยครับพี่ นี่ครับดูด้านหลัง เก่าๆเก็บเก็บมวลสารแบบแน่นตึกเลยพี่นี่แห้งๆเลยนี่นี่ครับดูเลี่ยมกงเลี่ยมกรอบมาแบบสวยงามชัดเจนพี่นี่ นี่อันนี้เป็นซุ้มกอลายกระหนกพิมพ์และพิมพ์พิมพ์กลางมาครับพี่นี่องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆที่หกร้อยบาทแล้วกันพี่เอาแบ่งกันไป องค์ถัดไปพี่นี่ อันนี้เป็นพระพระอะไรนะพระปางใส่ญาติปางนอนนะครับบางขุนพรหมนะพี่โอ้โหในตาวงตาวัดโอ้โหสวยจัด สวยชัดเจนเนี่ยดู มีเลี่ยมกงเลี่ยมกรอบนี่สวยๆนะครับพี่นี่ ปางนอนพังขุนพรหมนะครับพี่นี่ นี่ดูเลย เก่าๆแบบเส้นแบบโอ้โหสวยๆเก่าๆเนื้อหามังสาแบบสวยชัดเจนนะครับพี่นี่ นี่ครับหรือว่าท่านพี่ๆท่านใดอยากได้รูปเพิ่มเติมก็ add ไอ ดี ไลน์มาทางเราได้นะพี่นี่นี่ครับสวยโอ้โหดูดูกงดูกรอบนี่ดูด้านหลังนี่ ด้านหลังมีรอยปั๊มวัดโอ้โหสวยจัดเลยนี่พี่นี่ดูแน่นๆเนื้อแบบแห้งๆแน่นๆแบบมวลสารแบบดีๆเลยพี่นี่โบราณโบราณอย่างนี้เลย นี่ครับ นี่ครับฝากกดกระดิ่งเผื่อมีการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะพี่นี่ นี่ครับองค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆที่เท่าไหร่ดีอะเจ็ดร้อยบาทแล้วกันไปแบ่งกันไปองค์ถัดไปพี่นี่ อันนี้เป็นโอ้โหกรอบสวยจัดองค์นี้เป็นพระผงนะพระผงสุพรรณป่ะพี่สุพรรณยอดโถป่ะครับพี่เนี่ยหรือว่าผมพูดผิดประการใดก็ขออภัยพี่ๆนะนี่ ดูข้างด้านหลังนี่เป็นเขาเรียกว่ายันเอ้ย เป็นรอยกดแบบนิ้วมือแบบคนสมัยโบราณแบบยังอยู่เลยพี่เนี่ยโอ้โห เก่าจริงเก่าเก็บจริงๆองค์นี้ นี่ครับเรียมกรอบมาแบบกิบ สวยกิบเลยครับพี่เนี่ยตรงนี้ นี่ครับพระผงสุพรรณหน้าแก่นะพี่โอ้โหด้วย ดูด้านในแบบแห้งๆแบบนวลสารแบบแห้งๆแบบโบราณโบราณมีรอยแบบ รอยแตกนิดๆนะครับเก่าจริงๆองค์นี้นี่ครับ ด้านหลังก็เป็นรอยนิ้วมือนะครับพี่นี่นี่ครับ รอยนิ้วมือแบบกดแบบสวยๆแห้งๆแบบมวลสารแบบชัดเจนนะครับพี่นี่เลี่ยมกรอบมาแบบอย่างดีแล้วพี่นี่นี่ครับ องค์องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆที่หกร้อยบาทแล้วกันเอาแบ่งกันไปแบ่งกันไปเช่าหาเช่าชมนะพี่นี่ นี่ครับ นี่องค์นี้เลยครับนี่อันนี้เป็นนางพญาพิมพ์เข้าตรงพี่นี่อันนี้เป็นพิมพ์เข้าตรงนี่องค์แรกนี่พิมพ์เข้าตรงนะพี่ นี่ดูมวลสารชัดเจนนี่มีก้อนดงก้อนดินก้อนอะไรก้อนหินก้อนทรายโอ้โหยังติดอยู่แบบสมัยโบราณนะเนาะอย่างว่า นี่ดูดิ เก่าชัดเจนนะพี่นี่ อือหือสวยคมชัดลึกคมจริง คมทะลุกล้อง องค์นี้ครับนี่ เป็นนางพญาพิมพ์เข้าตรงนะครับพี่องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆที่ ห้าร้อยบาทแล้วกันแบ่งกันไปพี่นี่องค์ถัดไปเลยพี่อันนี้ก็เป็นนางพญานะครับอันนี้เป็น นางพญาพิมพ์เข่าโค้งโอ้โหดูดิดูเข่าโค้ง เข่าโค้งแบบสวยๆอย่างนี้เลยเนี่ยโอ้โหดูดิ ดูมวลสารแบบ มีรอยกงหงก้อนหินแบบเก่าๆโบราณดูดิมีรอยนิ้วมือติดอยู่ดิพี่ดูดิเนี่ยเป็นรอยเส้นนิ้วมือนิ้วมือเนี่ยดูดิ สวยจัดเลยเนี่ยนางพญา พิมพ์เข่าโค้งโอ้โหพอส่องไปปุ๊บโดนปั๊บไปเลยพี่ดูดิสวยจัด เก่าๆเก็บเก็บมวลสารดีๆไงพี่นี่รอย รอยทรงรอยเส้นรอยแตกนี่เข่าโค้งแบบสวยๆแบบนี้เลยพี่นี่โอ้โหยังแบบ สวยๆแบบนี้เนี่ยดูดิ นี่รอยแบบก้อนหงก้อนหินรอยกรวดแบบโบราณโบราณอย่างเงี้ยพี่เนี่ยหรือผมพูดผิดประการใดก็ขออภัยพี่ๆด้วยครับพี่นี่ นี่ครับสวยดิดูดิรอยแบบ เส้นแตกๆโบราณโบราณสวยกิ๊บชัดเจนนะพี่นี่ฝากกดติดตามช่องทีเด็ดพระบ้านๆเลยครับพี่พระเหมานะครับนี่ องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆที่ห้าร้อยบาทแล้วกันแบ่งกันไปครับองค์นี้องค์ถัดไปพี่นี่ นี่ครับเป็นอันนี้ก็เป็นนางพญาเหมือนกันครับนี่ อันนี้เขาเรียกพิมพ์ทิ้งพิมพ์นะพิมพ์สังคติปะครับพี่หรือผมพูดผิดประการใดก็ขออภัยพี่ๆด้วยครับนี่พิมพ์สังคตินะครับพี่นี่องค์นี้ แจ๋วจัดเลยองค์นี้โอ้โหสวยคม ดูดิหรือว่าท่านพี่ๆท่านใดอยากได้รูปเพิ่มเติมองค์ไหนก็ add ไอ ดี ไลน์มาทางเราได้หรือว่าโทรมาทางเราสายด่วนสายตรงทางเราได้นะครับนี่ กับช่องทีเด็ดพระบ้านๆพระเหมาแล้วทีเด็ดจริงๆครับพระพระทุกองค์นะสวยๆงามๆแบบโอ้โหคมชัดในด้วย สวยจัดวันนี้ก็ ต้องขออภัยพี่ๆมือสั่นๆนะครับกล้องไม่ โฟกัสหรือยังไงก็ต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะพี่เช้าๆแบบนี้ก็โหเลือดติดคอดีๆเลยครับพูดแบบ เจ็บคอครับนี่ นี่ครับนางพญาพิมพ์สังกตินะครับองค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆที่ห้าร้อยบาทแล้วกันแบ่งกันไปพี่เอา นี่องค์ถัดไปนี่ อันนี้เป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วโอ้โหสวยจัดพี่ ผมบอกเลยนี่ดู เลี่ยมกงเลี่ยมกรอบมาแบบแน่นตึกนี่ครับนี่ครับปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันดูข้างในดิ ข้างในปิดเขาเรียกว่าปิด ลงรัก ปิดทองครับพี่นี่นี่เขาเรียกว่าลงรักปิดทองโอ้โหสวยดูคาบ ดูคาบแบบกึกๆเก่าๆแบบนี้ดิพี่ดูนี่เดี๋ยวหาว่าโกหกพี่ดูดิ นี่สวยจัดชัดเจนพี่นี่ปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับพี่นี่ วัดเครือวันนี่ดูด้านหลังเนี่ยโอ้โหเก่าๆเก็บเก็บนี่ดู นี่ครับโอ้โหจากสองให้เห็นชัดๆเลยพี่นี่ คราบเก่าๆกับคราบโบราณโบราณแบบจากหิ้งเลยพี่นี่ นี่ครับหรือว่าท่านพี่ๆท่านใดอยากได้รูปเพิ่มเติมก็ add ไอ ดี ไลน์มาทางเราได้หรือว่าโทรมาทางเราสายด่วนสายตรงนะครับพี่นี่ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วองค์นี้ครับผมแบ่งปันให้พี่ๆที่หกร้อยบาทแล้วกันพี่ จะต่อแล้วพี่เนี่ยโอ้โหสวยจัดองค์นี้ นี่ครับ องค์ถัดไปเป็นอันนี้ก็เป็นซุ้มกอแล้วพิมพ์แล้วพิมพ์ไม่มีกระหนกปะครับพี่หรือว่าผมพูดผิดประการใดก็ขออภัยพี่ๆด้วยนะพี่ นี่พิมพ์ไม่มีกระหนกนะนี่ซุ้มกอไม่พิมพ์ไม่มีกระหนกอือหือนี่ดู สองปุ๊บโอ้โหติดตาแล้วพี่เนี่ยโอ้โหแบบสวยจัดติดตาเลยองค์นี้แบบ ส่องกี่ทีกี่ทีก็ สวยจริงๆองค์นี้ นี่ครับ นี่ดูมวลสารเขาแบบ คมชัดแบบเงาเงาแบบ สวยๆโบราณโบราณนะครับเนี่ยโอ้โหถ้าไปเลี่ยมกรอบนะสวยแจ๋วจัดเลยนะพี่เนี่ยองค์นี้ เขาเลี่ยมกรอบนะหืม สวยจริงๆเนี่ย เป็นซุ้มกอไม่มีกระหนกนะพี่เนี่ยองค์นี้ นี่องค์นี้ ผมแบ่งปันให้พี่ๆที่ห้าร้อยบาทแล้วกันนะแบ่งกันไปพี่ นี่ครับองค์ถัดไปแล้วพี่เนี่ย นี่เป็น ซุ้มกอพิมพ์ใหญ่หลายกระหนกปะครับพี่นี่ซุ้มกอพิมพ์ใหญ่หลายกระหนกนี่นี่มีหลายกระหนกนะพี่สวยๆโอ้โหเลย ดูดิมีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะโบราณโบราณมี ขีดๆอย่างนี้นะ นี่ครับโอ้โหดู สวยๆแบบนี้เนี่ยนี่ครับ ดูข้างในดิ ส่องให้เห็นชัดๆเลยพี่เนี่ยโอ้โห คมจัดๆเลยพี่เนี่ยดู นี่ ดูพี่เนี่ย คมจัดชัดลึกนะพี่เนี่ยด้านด้านในโอ้โหคมจริง นี่ครับ หรือว่าผมพูดผิดประการใดองค์ไหนไปก็ขออภัยพี่ๆด้วยครับพี่นี่นี่โอ้โหสวยจัดดู พี่นี่เก่าๆเก็บเก็บมวลสารแน่นตึกนี่รอยทรงรอยเส้นรอยแตกรอยแบบ เก่าๆแบบสภาพแบบ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่องค์นี้ สวยจริง นี่พิมพ์ก็ ซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ลายกระหนกพี่นี่องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆที่หกร้อยบาทแล้วกันพี่เอาแบ่งกันไป นี่องค์ถัดไปเลยพี่เป็นนี่เป็น หลวงพ่อแก้วนะพี่หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันอันนี้อันนี้ไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีกรอบพี่โอ้โหปิดทองลงรักปิดทองสวยจัดนี่ดู องค์ดำเมี่ยมเลยพี่นี่ องค์นี้ดูดิ ส่องไปในโหเนื้อหามวลสารแน่นตึกเลยพี่นี่โอ้โหคมจัดองค์นี้ องค์นี้แบบ คมคมชัดๆนะพี่เนี่ยดู มีรอยเส้นรอยแตกรอยเงาโอ้โหสวยเนี่ยลงรักปิดทองแบบสวยๆแบบนี้เดี๋ยวดูดิ ทองคาบทองยังอยู่เลยพี่เนี่ย เนี่ยด้านด้านหลังโอ้โหเนี่ยหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะพี่เนี่ย หรือว่าท่านพี่ๆท่านใดอยากได้รูปเพิ่มเติมองค์ไหนก็ add ไอ ดี ไลน์มาทางเราได้นะครับหรือโทรมาทางเราสายด่วนสายตรงนะครับกับช่องทีเด็ดพระบ้านพระเหมานะครับฝากกดกระดิ่งเผื่อมีการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะพี่นี่ นี่ครับหลวงพ่อหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันเนี่ยองค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆที่เท่าไหร่ดีห้าร้อยบาทไป องค์นี้แบบ อี พี นี้แบบ มาแบบพิเศษเลยครับพี่นี่ฝากกด ตาม ช่องหน่อยครับพี่นี่ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ยี่สิบหกนะพี่นี่นี่องค์ถัดไปเป็นอะไรพระลีลาเม็ดขนุนป่ะครับพี่โอ้โหสวยแจ๋วจัดพระลีลาเม็ดขนุนดูดูแบบ แบบโบราณโบราณจริงๆองค์นี้พี่นี่ดู โอ้โหสวยจัดเม็ดนี้ เม็ดนี้สวยจัดเลยครับพี่นี่พระลีลาเม็ดขนุนอือหือดูส่องไปปุ๊บ จับติดเลยครับติดเป็ดอือหือสวยแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงดูดินี่ ขอบเขิบบนลงบนร้านแบบเมี่ยมๆแบบแบบนี้พี่นี่เก่าๆจากหิ้งคมๆแบบนี้เลยพี่ดิ อือหือพระลีลาเม็ดขนุนเป็นไง เป็นไงพี่พี่ว่าไงสวยจัดสวยจริงๆสวยสวยเขาเรียกว่าสวยจัดจ้านในย่านนี้เลยพี่นี่โอ้โหย่านนี้เขาบอกว่าสวยจัดเลยพี่ดู องค์นี้ดู นี่มีรอยนิ้วมือแบบลางๆนะครับพี่นี่โบราณโบราณแบบลางๆเนี่ยดู รอยเส้นแบบ สวยๆแบบนี้เนี่ยเอา นี่ครับเป็นพระลีลา เม็ดขนุนนะพี่องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆที่ห้าร้อยบาทแล้วกันพี่ อี พี นี้โอ้โหบอกเลย อี พี ก็พิเศษแล้วครับนี่ องค์นี้ครับเป็นอะไรครับ พระ พระอะไรอะ อะไรวะลืมไปแล้วพูดไปเมื่อกี้เนี่ยอันนี้เป็น พระผงสุพรรณนี่พระผงสุพรรณหน้าแก่นี่ลืมมาซะได้บางทีก็ลืมนะพี่นี่ นี่ไปดูรอยกดกดนิ้วมือพี่นี่ คาบนิ้วมือแบบลางๆแบบปลายเส้นแบบนิ้วมือลางๆพี่เดี๋ยวโหมันแผลบเลยนี่ สวยจัดองค์นี้บอกเลยพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่นี่ หรือผมพูดผิดประการใดไปก็ขออภัยพี่ๆด้วยครับนี่ครับฝากกดติดตามช่องเลยพี่นี่ นี่ครับสวยจัดองค์นี้นี่ครับ หรือว่าท่านพี่ๆท่านใดอยากได้รูปเพิ่มเติมเพิ่มนะครับครับ add ไอ ดี ไลน์มาทางเราได้นะหรือว่าโทรมาทางเราสายด่วนสายตรงได้นะพี่นี่ครับโอ้โหสวยจัดองค์นี้ผมบอกเลย ไม่มีใครสวยขนาดนี้แล้วนี่ สวยจัดจ้านในย่านนี้แล้วองค์นี้เป็นไง ดูเนื้อหามังสาแบบเก่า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 เกิดจากหิ้งอย่างนี้เลยนี่พระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่พี่ดู พิมพ์หน้าแก่จริงนี่ดูดูหน้าแก่ป่ะพี่เนี่ย โอ้โหองค์นี้อย่าให้ใส่ระยะเลยพี่ยาวอีกยาวถ้าอย่างนั้นไม่จบกับพี่นี่ยาวนี่ดูรอยกงรอยกด นิ้วมือโบราณโบราณพี่จางๆสวยๆแบบนี้พี่ นี่ครับพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆที่ห้าร้อยบาทแล้วกันพี่นี่ครับอย่าต่อเลยพี่นี่องค์นี้ผมแบบ อี พี นี้แบบสวยๆนี่องค์ถัดไปพี่องค์สุดท้ายนี่เป็น หลวงปู่โต๊ะป่ะครับพี่นี่โอ้โหสวยจัดองค์นี้หลวงปู่โต๊ะนี่มีแบบเขาเรียกว่ามาเป็นกรอบมาเป็นเขาเรียกว่า เป็นกล่องนี่พี่นี่ปีละสองห้าหนึ่งแปดป่ะครับพี่โอ้โหสวย ดูครับข้างหลังเป็นอะไรพัดยศป่ะครับพี่นี่พัดยศจริงๆนี่นี่ขึ้นแล้วขึ้นแปดค่ำนี่เดือนห้าสวยจัดนี่ปีสองห้า สองห้านะสองห้าศูนย์สามสาม สองห้าอะไรเนี่ย สองห้าหนึ่งแปดพี่นี่สวยจัดบางทีก็ตา ตามองไม่ไม่ถนัดถนัดนะครับพี่โอ้โหดูเลยดูรอยข้างนี่สวยๆเลย จุดนี้ สวยจริงๆนี่หลวงปู่โต๊ะนะครับพี่นี่ หลังพัดยศนะครับพี่โอ้โหทรง ดำเมี่ยมเป็นนี้เป็นเนื้อเขาเรียกเนื้อเลย เนื้อทองแดงลงดำป่ะพี่เนี่ยโอ้โหสวยจัดคมคมกริบองค์นี้พี่ ผมบอกเลย หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนี่คมกริบคมแบบดำๆแบบนี้พี่นี่ นี่ครับทองแดงลงดำนะพี่โอ้โหสวยจัดนี่ดูหงดูขอบดูห่วงเลยครับพี่ องค์นี้ นี่ครับ สวยสวยจริงๆองค์นี้ นี่ข้างหลังเป็นพัดยศนะพี่อื้อหือสวยจัดนี่นี่อะไรเขาเรียกแปดสิบเก้าปีนี่ อายุครบแปดสิบเก้าปีหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่อื้อหือข้างหลังพัดยศดู เส้นเส้นหนาคมชัดเจนนะครับพี่นี่นี่ครับมีรอยแบบเก่าๆนี่ พี่ปีสองห้าหนึ่งแปดโอ้โหสวยจัดหลวงปู่โต๊ะหลังพัดยศนะพี่นี่ มีนะครับมาเป็นคู่แบบนี้ครับเอาไปทั้งคู่อย่างนี้ครับพี่เก่าๆแบบจากหิ้งแบบบ้านลุงนะพี่นี่ นี่ครับ องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆเท่าไหร่ดีอะเจ็ดร้อยบาทแล้วกันไปแบ่งกันไปพี่ แบ่งกันไปให้ดูให้เช่าหาบูชาพี่นี่วันนี้ก็มีพระให้พี่ๆเลือกหาเลือกชมแบบหลายองค์จุใจแล้วพี่นี่โอ้โหมีพระ <coughs> ใหม่ๆเก่าๆแบบ สวยๆแบบสวยทะลุจอสวยทะลุกล้องครับวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมด้วยนะครับพี่นี่นี่ฝากช่องนะพี่ กับช่องทีเด็ดพระบ้านๆพระเหมานะครับ สนใจเบอร์โทรนะพี่นี่ศูนย์เก้าห้าหกสองสามสองแปดสี่เจ็ดนะครับพี่ทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางครับนี่ฟรีทุกองค์ฟรีทุกบ้านนะครับฟรี ฟรีอ่ะฟรีทั่วไทยอะพี่ มีบริการหรือว่าท่านพี่ๆจะ add ไอ ดี ไลน์มาก็ได้นะครับศูนย์เก้าห้าหกสองสามสองแปดสี่เจ็ดนะครับนี่ วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆที่เข้ามารับชม คลิปที่ยี่อะไร อี พี ที่ยี่สิบหกนะพี่เนี่ยก็ขอกราบขอบคุณจริงนะครับพี่ขอบคุณครับ